บุญมี One more.
Around 2015 stop.
Yeah. They still do the moving.
เจอไมยราบระหว่างเดินป่ากับช้างครับทุกคน เดินป่ากับช้างครับทุกคนเดินป่ากับช้าง กิจกรรมเดินป่ากับช้างที่ เมืองกาญ ถือว่าตรงนี้การเดินป่ากับช้างกิจกรรมกับช้างเล่นกับช้าง จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต้องใช้คำว่ารู้จักหลายที่นะ ดีที่สุดเท่าที่รู้จักมานะ เพราะว่าช้างก็เดินไปในป่าเรานักท่องเที่ยวเราก็เดินเข้ามาในป่ากันจริงๆเนี่ยป่าเมืองกาญเป็นแบบนี้แหละครับผม ริมแม่น้ำแควน้อย ฟังเสียงนกไปด้วย โอ้ สวยมากๆเลยครับทุกคนสวยมากๆป่าแถบนี้สวยมากเลย สำหรับกิจกรรมเดินกับช้าง ตรงนี้สวยที่สุดในเมืองกาญ พอรู้จักมาหลายที่แล้วตรงนี้สวยที่สุด กิจกรรมนี้ที่เป็นกิจกรรมที่แบบ อยู่กับช้างท่ามกลางธรรมชาติ เป็นโปรแกรมที่แบบค่อนข้างจะสวยงามครับผม เท่าที่เคยเห็นมานี่ตรงนี้ดีที่สุดแล้วเนาะ ไปมาหลายที่แล้วดีที่สุดแล้ว ก็ไม่อยากจะใช้คำว่าดีที่สุดอะเป็นสิ่งจุดที่ว่าเราชอบมากที่สุดอะ ต้องใช้คำว่าชอบมากที่สุดมากกว่ากับหลายๆที่ที่ไปมานะ ปางช้างแถวไซโยกอำเภอไซโยกกาญจนบุรีครับ
ดีกว่า
ดูน้องช้างอยู่ข้างหลังครับผมน้องช้างอยู่กำลังเล่นทรายอยู่ หลังจากลงน้ำลงท่าอาบน้ำอาบท่าเล่นโคลนเล่นครีมไปแล้วโอ้โหแล้วมาจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง เดินป่าจริงๆครับทุกคนเดินป่า นู่นนะ
Between Asia elephant and Africa elephant. The ear, yeah, the ear. The eye, yeah, sure. Africa elephant is bigger. And the back, you see the back? Africa elephant is at the back, about the nail, okay? And the last thing, the end of the trunk is look like a finger. So at the end of the trunk of the Asia elephant have only one, but Africa elephant look like have two. Okay. Before we go back for lunch, do you have any small question? Small question? Oh, why the hole? Okay. Elephant here, I'm not sure that what they are doing before. Example, they pass a logging job, working the training camp, but for sure that they work in a training camp before. But they can be when they run to the forest or when they work in the logging. You want to take some photo?
Not only this, okay? We have in the night time for them. In the night, example, when you leave us around
กิจกรรมทาโคลนเอาโคลนให้ช้างอือหือ ป่าอย่ามาใกล้มากนะเด้อ อย่าใกล้มากเลยเด้อ
No. We're gonna take that.